สวัสดีครับ ดวงชะตาชาวราศีมีนนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ในซีรีส์นี้นะครับ เราจะแบ่งเป็น สาม ตอนนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีโคจร ซึ่งจะบอกถึงเรื่องราวดีๆ ที่ท่านจะประสบพบเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนที่สองนะครับ จะเป็นดาวเสาร์นะครับ อุปสรรคนะครับ หรือว่าสิ่งที่ติดติดขัดขัดนะครับของท่านนะครับ จะประสบพบเจอในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะได้แก่เรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนที่สามนะครับ จะเป็นในเรื่องของดาวราหูนะครับ เมื่อดาวราหูโคจรไปในเรือนต่างๆนะครับ ท่านจะประสบพบเจออะไรบ้างครับ ที่อาจจะทำให้ท่านได้ดีแบบไม่คาดฝันนะครับ หรือว่าอาจจะมีปัญหานะครับ แบบที่เราคาดไม่ถึงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ติดตามชมนะครับ มาตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับ ในเรือนชะตาต่างๆของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ลัคนาราศีมีนนะครับ โดยแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกเนี่ยดาวพฤหัสบดีของท่านโคจรอยู่ณราศีกุมนะครับ เลขไทยนะครับ แล้วก็ช่วงที่สองนะครับ โคจรอยู่ที่ราศีมีนนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเลขไทยนี้นะครับ โคจรอยู่ในเรือนชะตาที่สิบสองนะครับ หรือเขาเรียกว่าเรือนวินาศนะครับ ตรงนี้นะครับส่งผลอย่างไรนะครับ ในตรงนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวที่มีความหมายดีนะครับ เป็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนะครับ การขยายตัวนะครับของกิจการ หรือว่าท่านอาจจะ เรื่องของตำแหน่งอะไรต่างๆครับ เมื่อมาอยู่ในเรือนชะตาที่สิบสอง หรือภพวินาศเนี่ยนะครับ ก็ เรื่องต่างๆนะครับที่คิดไว้นะครับ อาจจะไม่ไม่ได้สำเร็จนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมีศัตรูรับ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายที่มากเกินไปนะครับ ทำให้เกิดมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามีการอึดอัดนะครับ มีมีอะไรต่างๆที่อยู่ลับๆ หรือถูกกักขังต่างๆครับ ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เมื่อนะครับดาวพฤหัสบดีของท่านนะครับ โคจรมาอยู่ในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ก็ส่งผลให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ หรือว่า เคยให้การสนับสนุนนะครับ ก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนดังแต่ก่อนนะครับ ก็บางครั้งเนี่ยอาจจะขัดแย้งในเรื่องของความคิด ขัดแย้งในเรื่องของ ความ สิ่งที่ คิดดีๆต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการที่จะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะต้องใช้ระยะห่างนะครับ เป็นส่วนดีก็คือถ้าใกล้กันมากก็อาจจะกระทบกระทั่งกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่กี่เดือนนะครับประมาณสามเดือนกว่าๆคือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ เจ็ดเมษายนนะครับขอให้อดทนนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าในเรื่องงานนะครับท่านเองก็อาจจะมีปัญหานะครับติดติดขัดขัดในเรื่องงานนะครับตรงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับในในช่วงสามเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ใน ช่วงที่สองนะครับก็คือช่วง ตั้งแต่วันที่แปดเมษายนนะครับจนถึงสิ้นปีนะครับสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับในช่วงนี้นะครับก็ดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นเลขแอโรบิกนะครับได้โคจรนะครับมาอยู่นะครับในเรือนชะตาที่หนึ่งก็คือเรือนตนุนะครับก็สิ่งดีๆต่างๆนะครับก็รออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านอดทนสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนในช่วงแรกของปีนะครับในช่วง ประมาณสามเดือนนะครับขออดทนก่อนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นสิ่งดีๆนะครับเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นเรื่องของ ความคิดอ่านสติสัมปชัญญะอะไรต่างๆนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ว่าช่วงตั้งแต่วันที่แปดเมษายนจนถึงสิ้นปีเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากของท่านนะครับสิ่งใดๆที่ติดขัดอยู่ก็จะ ได้รับผลดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่นะครับเมื่อมาอยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่งท่านก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับบางคนอาจจะได้รับเพิ่มยศเพิ่มตำแหน่งนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคนะครับทำให้ท่านมีความสุขมากขึ้นนะครับทำให้ท่านเองนะครับได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีหน้ามีตานะครับทำให้ท่านเองได้ขยับขยายความเป็นอยู่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ท่านเองนะครับก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่แปดเมษายนนะครับจนถึง ถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะครับการเรียนนะครับการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะเข้าใจใน เรื่องที่ท่านเรียนรู้อยู่นะครับหรือบางท่านนะครับก็ที่รอคำตอบในเรื่องของเรื่องการเรียนการศึกษาต่อนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นช่วงที่ท่านจะได้รับข่าวดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนนะครับในรายละเอียดนะครับว่าช่วงที่ท่านมีปัญหาหรือช่วงที่ท่านประสบความสำเร็จนั้นนะครับความสำเร็จนั้นนะครับอยู่ในระดับใดนะครับระดับสูงระดับปานกลางระดับน้อยนะครับหรือว่ามีปัญหาตรงนี้ก็ ทักมาไลน์มานะครับปรึกษาอาจารย์หมอได้นะครับโดยปรึกษาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้ก็ เพราะว่านะครับในแต่ละ คนที่เกิดนะครับในราศีลัคนาราศีมีนนี้นะครับเมื่อท่านเกิดคนละวันนะครับมันก็ส่งผลให้นะครับดวงของท่านแตกต่างกับคนอื่นนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ท่านนะครับพ้นผ่าน ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับแล้วก็ ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับประสบโชคดีมีความสุขมีเงินมีทองใช้นะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปและนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับให้เพจของเรานะครับได้ สามารถนำเสนอสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านต่อไปสวัสดีครับ